ขอทุกนาวุโตมีศีลสังวรอันบริสุทธิ์จงสวดมนต์วนสายสินเป็นน้ำพระพุทธมนต์ล้างโทษดำเนินการซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยโศกเสียจันไรจงห่างไปจากเขตนี้ราชภัยอัคคีภัยโจรภัยทุกโศกโรคภัยอันตรายนานาจะพิการอุบาขอพระเจ้าทั้งห้าพระองค์จงประทานที่บางตกต้องภัยพองด้วยงานและพยาที่อันใดๆจงตกพ้นออกจากเขตนี้พุทธังจักวรังปิตังชนามิธัมมังจักวรังปิตังชนามิสังฆังจักวรังอังปิตังชนามิโอมโดยกวนตามหายันตังอัคระสันตังคาถาสันตังวิจิงคะเลสาธุนะทรโมทรพุทธคอนทาเขื่อนยะเรือนเครื่องคนด้วยนะโมพุทธยะสิทธิอุกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยันตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพโสทีพระวันตุเตโพตุเมรัตนตยานุภาเวนะพระตนเตเตชะสาสัพพทุกขสัพพโลกวินาศสันติสิทธิอุกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยันตถาคโตสิเตโช